สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของรายการที่ตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับว่าจะทำซีซั่นสองแล้วก็เป็นรายการที่โด่งดังมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยดูรายการนี้นะครับนั่นก็คือรายการ Queendom นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ Mnet นะครับได้มีการประกาศออกมาว่า Queendom นะครับจะมีการทำซีซั่นสองเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ซีซั่นแรกเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็วงที่ได้เข้าร่วมในรายการนี้เนี่ยกลับไปต่อยอดกระแสกันได้อย่างปังๆทุกวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mamamoo (G)I-DLE นะครับ Lovelyz นะครับ Oh My Girl เนี่ยก็ปังมากๆเลยนะครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมในรายการนี้นะครับและตอนนี้นะครับก็ได้มีการประกาศเกี่ยวกับ Queendom ซีซั่น สอง ออกมาแล้วนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยกันว่าอยากให้เกิร์ลกรุ๊ปวงไหนนะครับได้เข้าร่วมในรายการ Queendom ซีซั่น สอง กันบ้างนะครับหลังจากที่ได้มีการประกาศออกไปนะครับเกี่ยวกับรายการ Queendom ของทาง Mnet นะครับที่จะทำซีซั่นสองนะครับเหล่าแฟนคลับรายการเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดคุยกันออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาเสนอชื่อนะครับว่าอยากให้ Mnet เนี่ยเชิญวงเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนเข้าร่วมรายการครั้งนี้กันบ้างนะครับหลายๆคนนะครับก็มีการเชียร์นะครับให้ Mnet เนี่ยได้มีการเชิญให้ Everglow นะครับเข้ามาร่วมแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่น สอง นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Everglow เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเลย ในฝั่งทางอินเตอร์เนี่ย Everglow เนี่ยค่อนข้างจะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่ากลับกันในเกาหลีเนี่ยในบ้านของตัวเองเนี่ยอาจจะยังได้รับกระแสตอบรับที่ยังไม่ค่อยดีนะครับยังไม่พอสมควรเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยแฟนคลับของ Everglow หลายๆคนนะครับก็เลยอยากให้ Everglow เนี่ยได้เข้าร่วมในรายการ Queendom ซีซั่น สอง นะครับเพื่อที่จะไปโชว์ศักยภาพโชว์ความสามารถของ Everglow นะครับในรายการนี้ด้วยนะครับนอกจากวง Everglow นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้ Weekly นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงนะครับได้เข้าร่วมรายการนี้ด้วยเช่นกันนะครับบางคนเนี่ยก็ยังอยากให้น้องใหม่นะครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง stayc นะครับได้เข้าร่วมรายการนี้ด้วยนะครับเพราะว่า stayc ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นวงที่กำลังมาเลยนะครับแล้วก็มีเพลงเนี่ยที่ดังๆเนี่ยก็หลายเพลงอยู่นะครับหลังจากที่ได้มีการเดบิวต์มาเพียงไม่นานนะครับแฟนคลับเนี่ยก็เลยอยากให้ stayc เนี่ยได้เข้าร่วมรายการนี้นะครับเพื่อไปโชว์ความสามารถในการร้องในการเต้นนะครับเพราะว่า stayc เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าการแสดงบนเวทีเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับรวมไปถึงการร้องสดที่เสียงแต่ละคนเนี่ยเสถียรมากๆนะครับแล้วก็มีความสามารถด้านการร้องเพลงที่ดีสุดๆไปเลย นอกจากนั้นนะครับหลายๆคนเลยนะครับก็ยังบอกว่าอยากให้วงใน Gen สามเนี่ยเข้าร่วมรายการนี้ด้วยนะครับอย่าง Apink ซี แอล ซี เนี่ยก็ยังอยากให้เข้าร่วมรายการนะครับถึงแม้ว่า ซี แอล ซี เนี่ยจะมีสมาชิกอย่างสอนเนี่ยที่ได้มีการประกาศออกไปแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกสัญญาหรือว่าหมดสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแฟนคลับของ ซี แอล ซี เนี่ยก็ยังคงหวังอยากให้ ซี แอล ซี เนี่ยไปร่วมรายการนี้อยู่นะครับหลังจากที่ (G)I-DLE นะครับวงน้องสาวของ ซี แอล ซี เนี่ยได้เข้าร่วมรายการนี้ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่กลับมาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแฟนคลับของ ซี แอล ซี ก็เลยอยากให้ ซี แอล ซี เข้าไปลองร่วมรายการนี้ดูบ้างนะครับเผื่อว่าวงเนี่ยจะมีกระแสมากขึ้นจากเดิมนะครับแล้วก็ทำให้ ซี แอล ซี เนี่ยยังคงอยู่ต่อไปได้นะครับครั้งนี้นะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าทาง Cube เนี่ยจะส่ง ซี แอล ซี ไปตามรอย (G)I-DLE หรือเปล่านะครับหรือว่าจะปล่อยลอยแพ ซี แอล ซี ให้หมดสัญญาไปอย่างแน่นอนนะครับก็มารอลุ้นด้วยกันนะครับทุกคนนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโมโมแลนด์นะครับที่เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าไปเช่นกันหลังจากที่โมโมแลนด์นะครับโด่งดังเป็นพลุแตกจากเพลง Boom Boom นะครับแล้วก็ต่อยอดกระแสได้ค่อนข้างดีเลยจากเพลง BAM นะครับแต่ว่าหลังๆมานะครับโมโมแลนด์เนี่ยก็เจอกับมรสุมหลายรูปแบบเลยนะครับทั้งสมาชิกตัวท็อปนะครับได้มีการออกจากวงไปแล้วก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับโมโมแลนด์นะครับมากมายเข้ามาเลยรวมไปถึงการฟ้องร้องทำคดีความกันระหว่างตัวสมาชิกนะครับกับทางค่ายเนี่ยก็ทำให้โมโมแลนด์เนี่ยโดนผลกระทบไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับกระแสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงจากเดิมพอสมควรเลยนะครับและหลายคนก็เลยอยากให้โมโมแลนด์เนี่ยลองเข้าไปแข่งขันในรายการนี้ดูนะครับเพื่อหวังว่าจะจุดกระแสให้โมโมแลนด์เนี่ยกลับมาปังอีกครั้งได้นะครับนอกจากวงใน Gen สามนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าอยากให้ ITZY นะครับลองเข้าไปในรายการนี้ดูเช่นกันนะครับเพราะว่า ITZY นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มี performance ที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็การเต้นรวมไปถึงการคิดโชว์นะครับในรายการประกาศรางวัลต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เสมอนะครับว่าโชว์ของ ITZY เนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบการโชว์มีการคิดท่าเต้นใหม่ๆมีการแสดงใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสอดแทรกในโชว์อยู่เสมอเลยนะครับแฟนคลับของ ITZY เนี่ยก็เลยอยากที่จะเสนอ ITZY นะครับให้ไปเข้าร่วมในรายการนี้ด้วยเพื่อให้ ITZY เนี่ยได้โชว์ศักยภาพนะครับแล้วก็ได้โชว์ความสามารถด้านการแสดง performance เนี่ยในรายการนี้นะครับเพื่อหวังให้หลายๆคนเนี่ยเห็นความสามารถของ ITZY นะครับแล้วก็สานต่อความปังของ ITZY จากเดิมเนี่ยให้เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกมากๆเลยนะครับนอกจาก ITZY นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ loona นะครับที่ถูกเสนอชื่อด้วยเช่นกันนะครับ loona เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ได้รับความสนใจจากฝั่งอินเตอร์เยอะมากๆเลยนะครับจนทำให้กระแสของ loona เนี่ยดีมากๆเลยแต่ว่าในบ้านนะครับก็ยังคงมีบาง comeback นะครับที่หลายๆคนเนี่ยกลับให้ความสนใจ loona น้อยลงนะครับแต่ว่ายอดอัลบั้มของ loona เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับถือได้ว่าแฟนคลับของ loona เนี่ยมีเยอะมากๆเลยแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็บอกว่าหาก loona เนี่ยได้เข้ารายการ Queendom ซีซั่น สอง นะครับแล้วก็ได้โชว์ความสามารถให้กับคนเกาหลีได้เห็นเนี่ยคิดว่ากระแสในบ้านของ loona เนี่ยจะต้องดีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแฟนคลับเนี่ยก็เลยอยากให้ loona เนี่ยลองเข้าร่วมรายการนี้ดูนะครับนอกจากจะเป็นวงรุ่นน้องน้องใหม่นะครับก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่อยากเสนอชื่อมานะครับเกี่ยวกับ top ทรีนะครับของ Girl Group Gen สามนะครับที่จะเข้าร่วมในรายการนี้นะครับก็อยากให้ลองมาเข้าร่วมดูนั่นก็คือ Blackpink Twice แล้วก็ Red Velvet นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นว่าถ้าทั้งสามวงนี้นะครับเข้ามาร่วมในรายการเดียวกันแล้วก็มีการแข่งขันกันนะครับทุกคนเนี่ยก็คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับเพราะว่าแฟนดอมหรือว่ากลุ่มแฟนคลับของทั้งสามวงนี้ในเกาหลีนะครับถือได้ว่าเป็นแฟนดอมที่ใหญ่ม มากๆเลยนะครับสำหรับฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปแฟนคลับนะครับก็เลยอยากเห็นว่าถ้า Blackpink Twice แล้วก็ Red Velvet นะครับมาร่วมรายการ Queendom Season สอง เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับรายการเนี่ยจะปังขนาดไหนนะครับถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะครับเพราะว่าทั้งสามวงนี้ก็ถือได้ว่ามีแฟนคลับที่เยอะมากๆเลยแล้วก็ศักยภาพความสามารถเนี่ยก็ไม่มีใครเนี่ยที่ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับหากว่ามีจริงๆเนี่ยเราคิดว่า Queendom Season สอง นี้นะครับจะต้องปังมากๆแน่นอนเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับ Dreamcatcher ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยว่าอยากให้ลองเข้าร่วมในรายการนี้อยู่นะครับเพราะ Dreamcatcher นะครับเพลงก็ดีมากๆเลยแล้วก็มีคอนเซปต์มีสไตล์ของวงเนี่ยที่ชัดเจนมากๆนะครับหากว่าได้มาทำโชว์ในรายการนี้นะครับหลายๆคนคิดว่าคงจะต่อยอดกระแสแล้วก็ทำให้คนเกาหลีเนี่ยหันมาสนใจ Dreamcatcher เพิ่มมากขึ้นจากเดิมอีกเยอะเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นจำนวนวงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเสนอชื่อมานะครับว่าอยากให้เข้าร่วมในรายการ Queendom Season สอง นี้นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคิดว่ามีวงไหนเนี่ยที่อยากให้เข้าร่วมรายการซีซั่นสองกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับตัวเราเนี่ยเราอยากเห็น Everglow loona แล้วก็ Dreamcatcher มากๆเลยนะครับในรายการนี้เพราะคิดว่าคงจะต่อยอดกระแสให้กับวงเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับหากใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับทุกคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับรายการ Queendom Season สอง นะครับว่าอยากให้วงเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนเนี่ยเข้าร่วมรายการนี้กันบ้างนะครับและคิดว่าหากว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนั้นเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับจะมีผลยังไงจะมีกระแสตอบรับยังไงเกี่ยวกับวงนั้นๆบ้างเนี่ยก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับรายการ Queendom Season สอง นี้นะครับยังไม่ได้มีการปักวันออกอากาศเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับทาง Mnet เนี่ยก็ออกมายืนยันว่าจะมีการจัดทำขึ้นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะออกอากาศวันไหนหรือว่าจะมีใครเนี่ยเข้าร่วมรายการครั้งนี้บ้างเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยมานะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Queendom Season สอง เนี่ยเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอมก Podcast ไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ